ผลการออกเลขรางวัลหวยฮานอยฮานอยพิเศษประจำวันที่ สี่ ห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดรางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออกสามเก้าสามเก้ารางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก สามหนึ่งสามหนึ่งรางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออกสี่สามหนึ่งสี่สามหนึ่ง นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอยฮานอย พิเศษประจำวันที่ ห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดขอให้โชคดีมีชัยถูกหวยฮานอยพิเศษได้รับเงินกันทุกคนด้วยจ้า ฝากไว้ด้วยจ้ะซับตะไคร้กดติดตามและเป็นกำลังใจ หากท่านชอบก็กดไลค์หากถูกใจก็กดแชร์แชร์กันไปเยอะๆด้วยจ้า ท่านผู้ชมทุกคนจ้าขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังแล้วมาพบกันใหม่ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในฮานอยปกติสำหรับครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า